สวัสดีครับ ถ้าเราต้องการให้หน้าแสดงผลของ GENESIS32 SCADA นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้เปลี่ยนทุก 5 วินาทีนะครับ จะเปิด ไปยังไฟล์ที่เราระบุไว้นะครับ เราก็สามารถทำได้โดย ใน GENESIS32 นี้จะมี tool ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Carousel นะครับ อยู่ใน Iconic Tool นะครับ นี่ผมใช้ GENESIS 9.1 9.35 นะครับผม จะมี tool ที่ชื่อว่า Carousel ตัวนี้นะครับ tool ตัวนี้เนี่ยสามารถระบุได้ว่าเราจะเอาไฟล์ไหนมาเรียงลำดับกัน แล้วให้ เปิดไปยังลำดับที่เรากำหนดนะครับ จากไฟล์นี้ไปไฟล์นี้ แล้วเปิดในแต่ละไฟล์นั้นกี่วินาทีเราสามารถกำหนดได้นะครับ อันนี้มีตัวอย่างอยู่แล้วนะครับ ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้ tool ตัวนี้ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถใช้ Script ง่ายๆใน GENESIS32 ให้เปลี่ยนหน้าอัตโนมัติได้แบบนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ Script ง่ายๆนะครับ อันนี้จะอยู่ในหน้า OI 1 อีก 5 วินาทีถัดมา หน้านี้จะเปลี่ยนไปเป็นหน้า OI 2 นะครับ และอีก 5 วินาทีก็จะเปลี่ยนเป็น หน้า OI 3 จากนั้น 5 วินาทีถัดมาก็จะเปลี่ยนมาหน้าแรกก็คือหน้า OI 1 แบบนี้นะครับเอาละเราจะเขียน Script ง่ายๆอย่างไรนะครับ ก่อนอื่น ถ้ายังไม่มี timer ตัวนี้นะครับ สมมุติว่ายังไม่มีอยู่นะครับผม delete ทิ้งไปก่อน โอเค ผมเปิด อันนี้ เราจะต้องสร้างหน้า display ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในตัวอย่างนี้มี OI 1 OI 2 และ OI 3 ผมเปิด OI 2 ก่อน นะครับ แล้วก็เปิด OI 3 เอาละสามหน้านี้นะครับ สมมุติว่ายังไม่มี timer พวกนี้อยู่นะครับ ผม delete ทิ้งไปก่อน โอเค ผมมายังหน้า OI 1 นะครับ ไฟล์ทั้ง 3 ตัวนี้ เราเซฟไว้ใน directory เดียวกันนะครับ เพื่อความสะดวกในการอ้างอิงใน Script นะครับ เราจะได้ไม่ต้องระบุ path นะครับ ระบุแค่ชื่อไฟล์ก็พอ เพราะว่ามันอยู่ใน directory เดียวกันอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนเป็นอย่างนี้ครับ ให้เราเลือก checkbox คลิกเข้าไป แล้ว checkbox มาวางลงไปนะครับ ใส่เครื่องหมายถูกตรง force initial down state เพื่ออะไรครับ เพื่อเวลาเข้าสู่โหมด runtime จะได้ให้ตัว checkbox เนี่ยทำงานทันที ทีนี้เราใส่เครื่องหมายถูกตรง while down นะครับ เพื่อให้ระบุ timer interval ได้ เช่น 5 วินาที ถ้าเกิดว่าต้องการเป็น 2 นาทีก็เป็น 120 แล้วก็เติมด้วย 0 อีก 3 ตัวนะครับ ก็คือ 120,000 millisec นั่นเองนะครับผม ในที่นี้ผมไม่อยากรอนาน ผมใช้แค่ 5 วินาทีก็พอนะครับ จากนั้นในแท็บ ในช่อง Action เนี่ยนะครับ ให้เราเลือกจาก Download Value เนี่ยเป็น Run Script โอเคนะครับเมื่อคลิก run script เรียบร้อยแล้ว เขาจะมีช่องให้ใส่ script name นะครับ ถ้าเรากดปุ่ม create เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างสคริปต์ขึ้นมาเลย ให้เรากดปุ่ม create และตั้งชื่อ สคริปต์เช่นเป็น timer เป็น my timer my timer นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค จะเข้าสู่หน้าต่างของการเขียนสคริปต์นะครับ เราใช้สคริปต์ง่ายๆแค่บรรทัดเดียวก็คือ this display หมายถึงหน้าแสดงผล SCADA หน้านี้นะครับ จุด file open ก็คือให้ open file นะครับ ไฟล์อะไรล่ะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้า oil 1ใช่ไหมครับ ดังที่ลูกศรชี้เนี่ย เราจะให้ 5 วินาทีเปิดไปยังหน้า oil 2ก็พิมพ์ชื่อไฟล์เลย oil 2นะครับ จุด gdf อยู่ในคำพูดนะครับ เครื่องหมายคำพูด โอเค เราไม่ต้องระบุ path ใช่ไหม ใช่ครับ เพราะว่าทั้ง 3 ไฟล์เนี่ยอยู่ใน directory เดียวกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องระบุไฟล์ โอเค จากนั้นก็คลิกปุ่ม save นิดนึงนะครับ ถ้าเราเห็นว่าชื่อของ checkbox มันยาวเกินไป เราให้คลิกขวาแล้วเลือก edit text จากนั้นเราก็พิมพ์นะครับ ชื่อที่เราต้องการ เช่นเป็น timer แบบนี้ แล้วก็ save ทีนี้เรา copy นะครับ copy ตัวนี้มา copy checkbox เปิดไปยัง oil 2แล้วก็วาง checkbox ลงไป ดับเบิลคลิกเข้าไปที่แท็บ Pick กดปุ่ม edit เข้าไปเพื่อ edit code เปลี่ยนจาก oil 2เนี่ยไปเป็น oil 3เพราะว่าจะให้เปลี่ยนจากหน้า oil 2ไปเปิดหน้า oil 3 save นะครับ แล้วก็กลับมาอย่างหน้า display ทำการ copy นะครับ ไปวางไว้ในหน้า oil 3ต่อ แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปในแท็บ Pick กดปุ่ม edit เปลี่ยนจาก oil 3เป็น oil 1ก็คือให้เปลี่ยนจากหน้า oil 3เนี่ยไปเปิดหน้าแรกก็คือหน้า oil 1เรียบร้อยละเอาละทีนี้ลองทดสอบดู อันนี้เราอยู่หน้า oil 3นะครับ 5 วินาทีถัดมาเปลี่ยนมาหน้า oil 1แล้วนะครับ แล้วอีก 5 วินาทีถัดมาเปลี่ยนมาหน้า oil 2แล้วก็เปลี่ยนไปหน้า oil 3ตามลำดับ วนลูปอย่างนี้เรื่อยไปนะครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะมีกี่หน้าก็แล้วแต่เราสามารถกำหนดลำดับได้ดังตัวอย่างที่ผ่านมา แต่ถ้าต้องการใช้ Carousel ก็ใช้ Carousel ไปไม่ต้องเขียนสคริปต์นะครับ แต่ถ้ามีเหตุผลอันไหนที่ต้องการใช้สคริปต์ก็ทำแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ